E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะกำลังร้องเพลงกันไปนะคะเผื่อรถติดอยู่กับคุณผู้ฟังในที่สุดคนกรุงเทพก็ได้มีความร่วมสมัยเหมือนกับหลายจังหวัดที่มีกากแคดเมียมโผล่นะคะล่าสุด มีในกรุ๊ปนะคะเจ้านายส่งมา breaking กทมไม่รอดอันนี้จากแบรนด์ติ้ง ตรวจพบกากแคดเมียมที่โกดังแห่งหนึ่งย่านบางซื่อน้ำหนักประมาณสามร้อยตันสามร้อยตันไม่ใช่สามร้อยกิโลเพราะหนึ่งตันเท่ากับพันกิโลไม่อยากจะคิด จบไปที่ตรงนั้นเครียดโอ้ เปลี่ยนดีกว่ามาดูดวงกันดีกว่าคุณผู้ฟังวันพุธจะหมดวันเราก็ดูดวงที่มันจะเหลือแหละอ่ะวันอาทิตย์คุณจะได้รับข่าวดีการลงทุนแม้มีความเสี่ยงแต่คนวันอาทิตย์ก็สามารถผ่านมาได้อย่างฉิวเฉียดเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นมันก็จะผ่านไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดรอดตัวแบบคาดไม่ถึงควรทำบุญส่งเสริมตัวเองและหนุนดวงบ้าง เดี๋ยวมันก็หมดวันแล้วตื่นมาใหม่เดี๋ยวไปดูดวงวันที่สิบเอ็ดก็ได้ ส่วนวันจันทร์ เรื่องราวอาจจะมีการกระทบกระทั่งกับฝ่ายตรงข้ามกันบ้างแต่ก็ต้องหัดพูดขอโทษให้เป็นเพราะฉะนั้นสมมติถ้าคุณผู้ฟังไปมีเรื่องกับใครวันนี้ขอโทษอย่างทันนะคะอย่าปล่อยให้ข้ามวันอันนี้เขาก็แนะนำมาก็เป็นโอกาสที่ดี การงานที่เตรียมพร้อมไว้แล้วก็ต้องตรวจสอบคนที่จะมารับมอบหมายงานต่อจากเราด้วยส่วนการเงินที่คิดว่าพอแล้วงบประมาณอาจจะบานปลาย วิธีแก้อันนี้คิดเอาเองนะคะหลับตาหนีปัญหานอนดีกว่านะคะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาก็เป็นวันพฤหัสนะคะส่วนวันอังคารค่ะการเดินทางในยามวิกาลอันนี้ฟังไว้ก็ดีนะก็ต้องระมัดระวังตัวเองและของมีค่าไว้ด้วยมีเกณฑ์โดนโจรโดนขโมยฉกชิงวิ่งราวบ้างการเงินที่เตรียมพร้อมไว้แล้วก็ต้องตรวจสอบความรักแม้ไม่พอใจกับสิ่งที่กำลังเจออยู่แต่อย่าคิดนอกใจอันนี้เป็นสัจธรรมเราไม่ควรนอกใจกันแฮปปี้วันพุธค่ะงานเก่าต้องเอามาสะสางงานใหม่ก็ต้องดูให้ดีจะหมดวันแล้วงานเก่าคงสางเสร็จแล้วละอมว่ารู้สึกอึดอัดใจในสิ่งที่ทำอยู่โอ้ความรักแม้จะต้อง อ่าแม้จะตัดรอนกันไปแล้วแต่ยังมีเยื่อใยคงอยู่โอกาสที่ถ่านไฟเก่าคุกขึ้นมาก็เป็นไปได้สูงระวังเรื่องตั้งท้องไม่พึงประสงค์จบที่ตรงนั้นถ้าเขาเตือนแล้วควบคุมตัวเองให้ดี ส่วนวันพฤหัสบดีปัญหาสุขภาพให้ระวังเรื่องสายตาและเกี่ยวกับสมองหากมีปัญหาหรืออาการเล็กน้อยควรรีบปรึกษาแพทย์ทันทีการงานมีความเหนื่อยล้ามากและรู้สึกไม่พัฒนาไปไหนจำเป็นต้องหาแรงบันดาลใจใหม่ๆมาทดแทนนอนค่ะเพราะว่าเมื่อนอนแรงบันดาลใจเราก็จะมาในฝันเต็มไปหมดวันศุกร์สุขภาพเป็นเรื่องที่ตัวเองต้องให้ความสำคัญอย่างมากไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปเพียงใดจำเป็นต้องตรวจให้ดีหรือสังเกตตัวเองให้มากขึ้นส่วนการงานเรื่องเล็กน้อยบางอย่างไม่ควรมองข้ามปัญหามันจะลุกลามใหญ่โต อ่ะ ก่อนจะถึงหกโมงเย็นก็ตรวจงานรายละเอียดให้เรียบร้อยสำหรับคนวันศุกร์นะคะแต่ถ้าคิดว่ากลับบ้านไปแล้วก็ข้ามๆนอนหลับไปแล้วไปตรวจดวงเอาพรุ่งนี้ว่าจะสวยหรือเปล่าส่วนวันเสาร์ จำต้องหาตัวแทนแบ่งเบาภาระงานของตัวเองแต่กลับเป็นว่าคนที่จะมาแทนได้ไม่ค่อยดีนักส่วนความรักกำลังหาคนที่เหมาะสมสำหรับท่านที่โสดอ่ะมารวมตัวกันฟังแล้ว จะเจอความรักตรงไหนล่ะเฮ้ยการเงินแม้ได้มาง่ายแต่ใจก็ง่ายไปกับเงินที่ได้ด้วยแปลว่ามาเท่าไหร่ใช้เท่านั้นแฮปปี้เป็นคนดีๆแบบนี้นี่เอง ดูไปก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรหรอกค่ะคุณผู้ฟังทุกอย่างจะหมดวันถ้าคิดว่าดีอยู่แล้ว ก็นั่งยิ้มกับดวงไปแต่ถ้าคิดว่ามันไม่ไหวนอนหนีปัญหาค่ะเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงก็พรุ่งนี้แล้ว หรือถ้าจะคิดให้เข้าข้างตัวเอง โอ้ยอีกเจ็ดชั่วโมงเดี๋ยวก็ข้ามไปวันพฤหัสแล้วไปเปิดดวงวันพฤหัสดูก็ได้นะพรุ่งนี้วันพฤหัสปะอ่าน อ่ะถ้าเป็นว่าพรุ่งนี้วันพุธอ้อมก็จะไม่มาจัดรายการห้องนู้นแต่ถ้าวันพฤหัสอ้อมก็ต้องเตือนแหละว่าเออพรุ่งนี้จัดรายการส่วนใครที่อยู่ในรถกำลังเดินทางนะคะเห็นว่าพระรามเก้าอาจจะติดนิดหน่อยส่วนใครที่จะเดินไปเที่ยวเล่นที่ไหน ไปถ่ายรูปในบางจุดต้องระวังนะคะล่าสุดถ้าคุณเห็นข่าวแถวแถวบางแสนที่เขาถ่ายกันแล้วมีเซลฟี่อยู่ที่คาเฟ่คาเฟ่หนึ่ง แผ่นปูนหล่นลงไปอ่ะคุณผู้ฟังแล้วมันลงไปที่ไหนหน้าเหมือนแบบทะเลด้วยอ่ะนั่นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะบางทีเราไปในคาเฟ่ที่เป็นตึกเก่าอะไรแบบนี้ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ประสบเหตุด้วยนะคะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ทำงานเหนื่อยจนอยากพัก ต้องเปิดโหมดพัก เปิดเลสแต็กนิกาโอครีมเปลี่ยนสีผม ไม่มีแอมโมเนีย กลิ่นไม่ฉุน Max Guard Plus อี วี ชาร์จความมั่นใจอีกขั้นให้ชีวิต อี วี และสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
เดาไม่ได้ว่าคืนนี้จะเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะคะคุณผู้ฟัง ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม แต่แน่ๆคุณเจอกับสามดีเจของเราเผือกเติ้ลแล้วก็หอมเพราะวันนี้พุทธพุทโธเขารอคุณอยู่สามทุ่มถึงห้าทุ่มกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มทำงานเหนื่อยจนอยากพักต้องเปิดโหมดพักเปิดเลสตักนิกาโอครีมเปลี่ยนสีผมไม่มีแอมโมเนียกลิ่นไม่ฉุน Max Card Plus อี วี ชาร์จความมั่นใจอีกขั้นให้ชีวิต อี วี สินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
จริงๆจะลาคุณผู้ฟังจะไปแล้วนะแต่พอเจอข่าวนี้แล้วแบบเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องคนเป็นโสดใช่ไหม เอาเป็นว่าจะโสดหรือจะไม่โสดพิจารณาดีๆถ้าคนมีคู่อยู่แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ลาจากกันแต่การที่จะจากกันบางครั้งต้องรับความร่วมมือกันทั้งสองฝ่าย ล่าสุดเห็นข่าวอีกแล้วสามีไปง้อภรรยาไม่สำเร็จก็เลยชักปืนยิงเลย กระสุนก็เลยฝังปอดภรรยาไปนะคะก็เรียกได้ว่า มันไม่ใช่ความที่เรารักกันหลายๆครั้งเราเริ่มต้นเหมือนเราจะรักกันนะคุณผู้ฟังแต่ไปไปปลายทางระหว่างทางมันจะดูฉันรักตัวเองมากไปแต่ชอบใช้ข้ออ้างเพราะฉันรักเธอฉันเลยทนไม่ได้อะที่เธอทำอย่างนี้กับฉัน แยกดีๆก่อนเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากเลิกกับคนและเขาไม่ยอมเลิกด้วยนะคะหรือทู่ซี้หรือ เอาความงี่เง่าเข้ามาแต่บางครั้งคนเรามันก็มีความงี่เง่าบ้างเพราะอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าการแยกจากกันเขาก็ทำใจได้ยากขอให้ทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นนักแต่ไม่ให้ต้องเจ็บปวดจนถึงเสียเลือดเสียเนื้อละกันเพราะว่ายังไงคนเราเลิกกันไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุอะไรเสียใจอยู่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยจากความสัมพันธ์ที่ไม่น่ารักก็แล้วกันนะคะฝ่าฟันไปค่ะคุณผู้ฟังอะไรไม่ไหวนอนหลับพรุ่งนี้ตื่นมาวันใหม่เดี๋ยวอะไรมันก็อาจจะเบาขึ้นบ้างสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
หกโมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยยืดเวลาเธอได้ไหม ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่งแค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้าๆเธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จังเธอจะไปหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป